ใคร ใครฉี่ใส่ที่นอนแม่ ฮะ ใคร ทำไมฉี่ใส่ที่นอนแม่ ฮะ ฮะ ใครฉี่ เอาจากทีไหม ฮะ ใครฉี่ เออ ใครฉี่ใครฉี่ใส่ที่นอนแม่ ฮะ ใคร ฉี่ทำไมทำไมไม่ฉี่ข้างนอก แม่ขังไว้เหรอ ฮะ อ๋อเช้านี้ ใครฉี่ ฮะ น้องฉี่ทีหลังอย่าฉี่นะเออ โอ้ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว เออ ฉี่ใส่ที่นอนแม่ทำไม